กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เฮียก็ยังอยู่กันที่เกมพี่วัวของเรานะพอดีเอ่อวันนี้เฮียนอนไม่หลับนะก็ตอนนี้ก็ตีสองกว่าแล้วเพื่อนๆพอเออนอนไม่หลับก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะก็ตื่นเอ่อ ไม่ได้ตื่นนี่เรียกว่าลุกมาจัดแบบนี้ <laughs> จัดปั่นให้ดูเลยละกันเนาะเพื่อนกับเกมพี่วัวของเรานะครับมาด้วยทุนแปดสิบบาทนะครับก็ใครยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram ก็อย่าลืมไปกดเข้าด้วยแล้วกันเนาะเพื่อนเออฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับมา ก็เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าเนาะเพื่อนไป วิเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเพื่อนหมาเห่าอะไรวะ ขอดูแป๊บ อ่ะไม่มีอะไรเนาะเพื่อน <laughs> โอเคก็น่าจะเห่าอะไรของมันก็ไม่รู้นะโอเคมา เดี๋ยวเราลุยเลยดีกว่านะครับเออก็ถ้ามีเสียงหมาเข้าก็ นั่นแหละครับเนาะตีสองแล้ว มันก็จะแบบ เงียบๆเหงาๆหน่อยเนาะเพื่อน <laughs> โอเคมาลุย เปิดด้วยสามสิบรอบเหมือนเดิมนะครับกับไม้ห้าบาทนะเพื่อนๆแล้วจังหวะนี้จะโดดไหมไม้แรกยังไม่โดดนะ โอเคลุยต่อครับ ว่ายังไงว่ายังไง โอ้โห โอ้โห โอ้โหมีหมุนนานด้วย โอ้โหตีสองของเราแบบนี้เงียบเหงาไป เงียบเหงาจะจัดเพื่อนๆ เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหบิ๊กวินแรกมาแล้วครับเออ มาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเนาะ ไปลุยต่อครับ มาโอเค ครับ ไม่เป็นไรนะเพื่อนลุยต่อครับอีกสามสิบรอบครับก็ไปเรื่อยๆเนาะตีสองของเรา ก็เหงาๆหน่อยนอนไม่ค่อยหลับ ช่วงนี้ เออมา ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆเออเออหมาดีโอ้โหดอกนี้ เท่าไหร่วะหกก้อนนะก้อนทอง โอ้โห มาสองร้อยครับมา ห้าบาทหกก้อนสองร้อย ไปครับ อีกสิบห้ารอบ มาก็ เดี๋ยวจะ ปรับสูตรใหม่นิดหน่อยเนาะเพื่อนก็จะแบบกดให้มันหมดสามสิบรอบเลย แล้วก็แบบเออถ้ามันแบบทุนมันถึงเท่าไหร่เราค่อยไปปรับไม้แล้วกันเนาะ มาถ้าแบบนี้ก็ขอไปต่อเลยแล้วกันเนาะ เออ มา ยังอยู่กันที่ไม้ห้าบาทอยู่นะครับเพื่อนๆโอ้โหดอกนี้มาดิ มาอีกห้าก้อนนะครับ ก็ถ้าหมดสามเอ่อถ้าหมดแบบสามสิบรอบแล้วแบบอ่ามันถึงทุนที่ ที่แบบพอเราต้องปรับเป็ดเออปรับไม้อ่ะเออเราก็ค่อย เอ่อค่อยไปกดปรับไม้นะเออก็เล่นให้มันหมดรอบเลยนะ ขี้เกียจตัดรอบแล้วมา วัดดวงกันไปเลยมาไม้ห้าบาท ก็ถือว่าวัดดวงไปเลยเนาะเพื่อนว่าแบบมันจะเข้าแบบเท่าไหร่นะสำหรับ ไม้ห้าบาทนะ มาตอนนี้ก็ได้มาสามร้อยกว่าแล้วนะ ถือว่า เอาเรื่องอยู่เนาะ เอาเรื่องไหม ให้อยู่แหละเพราะว่ามันบวกมาอยู่สองร้อยกว่าบาท <laughs> เออมาแบบนี้ครับสามร้อยแล้วก็ขออนุญาตปรับไม้เลยนะเพื่อนเจอกันที่ไม้สิบบาทแล้วกันเนาะ ไปครับสามสิบรอบ ลุย ลุยเถอะมาดิอื้อหือมาดิดอกนี้ ไปต่อครับอืม ก็ถ้าหมดสามสิบรอบนี้หรือว่า เอ่อสามสิบรอบเนี่ยถ้าถึงห้าร้อยก็ มายี่สิบนะ ไม่โดดด้วย แล้วย้ำมาดอกนี้โดดเป็นที่เรียบร้อย เอาดิ ขอคูณสิบสวยๆขอคูณสิบสวยๆขอคูณสิบโอ้โหแบบนี้ยากไอ้เหี้ย เออ ต้องสองแดงโอ้โหส้มก็ได้มาดิ ส้มก็ได้โอ้โหดอกนี้ห้าร้อยนะเพื่อน เอ็ดเค เอาดิ มาสวยๆไปครับส้มคูณสิบห้าร้อยนะเพื่อนดอกนี้ ไป โอ้ยโอ้ยจะโดดต่อจะโดดต่อจะโดดต่อโอ้โหเอาดิเพื่อนโดดเบิ้ลว่ะ มาดิยึดเค มาเปิดด้วยส้มไป ตามมาด้วยก้อนทองแบบนี้ก้อนทองแบบนี้ขอสักสามตัวขอสักสามตัวยึดเค ได้อยู่เพื่อนเออ มาดีอยู่มาดีอยู่ อื้อหือ เก้าก้อนเท่าไหร่วะ ไม้สิบบาท ห้าร้อยยังไปต่อเนาะ เท่าไหร่วะ หนึ่งพัน โอ้โห ไม่ถึงว่ะ เก้าร้อยนะเพื่อน อีกกี่รอบเนี่ย เดี๋ยวก็กดให้หมดเลยนะ แล้วเราค่อยไปปรับไม้เนาะ อีกสิบรอบนะ มา โอ้โห ทองย้ำมาอีกสามนะ ดอกนี้หนึ่งร้อย แล้วดอกนี้ซองแดงย้ำมาที่ห้าสิบห้าบาท <laughs> เออ ยังไง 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 โอเค โอ้โห ก้อนทองมาอีกห้าก้อนปิดท้ายไปสวยๆนะ อี ได้อยู่ ได้อยู่ มา ปิดท้ายมาสวยๆนะเพื่อน โอ้โห เรียบร้อยครับ สองพัน นะ ก็มาปรับไปที่ไม้ สี่สิบ บาทเลยนะเพื่อนๆ อ่า นี่นะ ไปเหมือนเดิมครับ สามสิบ รอบ ลุย อุ๊ย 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 หือ ได้เสียว ได้เสียว ไป ลุยต่อ อ่า โดดมาว่ะเพื่อน โอ้โห หันมัวแต่หันไปดูอีกจอนะเมื่อกี้ เออ มา โอ้โห ซองแดงมาดิไม้สี่สิบ จัดไป จัดไปดิ โอ้โห เอสเค ดอกนี้ เต็มเต็มไปครับเพื่อนๆ เออ เอาเรื่อง ดอกนี้ สี่พัน ครับ โอ้โห สวยงาม พระรามแปด จะหนักจะเต็มกันไปนะเพื่อนสำหรับค่ำคืนนี้ก็นอนไม่หลับเนาะ <laughs> เออ มาเล่นสัก สิบ นาที สัก สิบห้า นาทีแล้วกันเนาะ ไป อีก สิบแปด สิบเก้า รอบนะครับ เออ โอ้โห จะได้เล่นไม้สองร้อยแล้วเพื่อน มา พอจะได้ค่าขนมสักหน่อยไหมคืนนี้ มาลุ้นกันหน่อย มาลุ้นกันหน่อย อืม เรียบร้อย ไม่มีแถม โอเคครับ ก็ ห้าพันสามร้อยสิบห้า บาทเนาะ เพื่อนก็ปรับไม้ไปที่ สองร้อย บาทนะครับ โอเค ลุยกับ สามสิบ รอบเหมือนเดิมครับ มา ไปเรื่อยๆครับ ค่ำคืนนี้ นี่วันที่เงียบเหงาหมาหอน อือหือ อีก สองพัน ครับ โอ้ย ลุยต่อครับ โอ้ย ยังไง โอ้โห หมุนนาน หมุนนานแบบนี้ แบบบางทีมันโดดนะเพื่อน เออ ก็ต้องรอลุ้นหน่อยนะ โอ้โห ดอกนี้อีกสิบรอบครับ แล้วก้อนทองมาสี่ก้อนก็บิ๊กวินไปดี เออ สี่พัน ครับ สวยๆ มา โอ้โห เพื่อนจะสิบนาทีแล้วว่ะ มา สักหน่อยแล้วกันเนาะ ลองดู ไป อือหือ มา ไปต่อนะ ยังอยู่กันที่ไม้สองร้อยนะเพื่อน ยังไม่ได้ปรับไม้นะครับ ลุยครับ ลุย จะถึงหมื่นปะเนี่ย พอจะได้ค่าขนม พอจะได้ค่าข้าวตอนเช้าไหม พอจะได้ค่าข้าวตอนเช้าไหม มาดิ เออ โอ้โห มาอีกห้าก้อนครับ อุ้ย เท่าไหร่วะ แปดพัน ยิดขี้ อื้อหือ เอาเรื่อง ลุยต่อ โอ้โห คูณสิบไม่ค่อยออกเลยเนาะเพื่อน ดึกๆแบบนี้นะ เอาเรียบร้อยโดดไหม โดดแล้วนะ อื้อหือ มาลุ้นคูณสิบสักหน่อยนะ จะได้ไหม จะได้ไหม โอ้โห เปิดด้วยประทัด ดอกนี้ต้องได้ โอ้โห ต้องประทัดต้องได้แล้วแหละ ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว โอ้โห ยังไม่ได้อีก โอ้โห อย่านะ อย่านะ เออ มา ดอกนี้แหละ สักสามตัวก็ยังดี โอ้โห เกือบได้คูณสิบ วายไหลไปหมดเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้โห เสียดายว่ะ ได้ก็ยังดีได้มาอีกห้าพันนะเพื่อน มา เท่าไหร่แล้ว หมื่นเจ็ดพันนะ มาอีกสิบสี่รอบแล้วกันครับ อ้าว โอ้โห โดดต่อเลยว่ะ เฮ้ย ถ้าคูณสิบไม่มานี่ หรือว่าถ้ามานี่อาจจะแบบเลิกเลยดีกว่าเนาะเพื่อน อีกสิบสามรอบเนาะ ถ้าคูณสิบไม่มานี่แห้งเลยนะ โอ้โห เกือบโดน โอ้โห น่าจะเหงา มันจะพอได้ค่าขนมอยู่แหละ เออ อ่ะ ขนมห่อละหมื่น <laughs> ขนมอะไรวะ โอ้โห เจ๊ได้แถวเดียวสี่ร้อย โอ้โห เกินไปว่ะ ไอ้เหี้ยโดดต่อ โอ้โห ไม่โดดมาอีกสิบรอบ โอ้โห จบที่เท่าไหร่วะเนี่ย ขนมห่อละหมื่นครับ เออ มา ยังไง เรียบร้อยสองรอบ โอ้โห เรียบร้อยครับ ปิดฉากไว้ด้วยประทัดหกสิบบาทเนาะเพื่อนโอเคก็ พอได้ค่าขนมเนาะเพื่อนสำหรับคืนนี้เนาะก็นอนไม่หลับก็ตื่นมาจัดสักหน่อยเนาะกับประมาณเอ่อสิบนาทีสิบห้านาทีเนาะยังอยู่ในเรทเวลานี้นะครับเพื่อนๆก็ใครที่สะดวกเวลาไหนก็ ลองเล่นเวลาตัวเองเลยแล้วกันเนาะเพื่อนๆช่วงนี้เฮียก็แบบ เอ่อหลุดเวลาเทพของเฮียเหมือนกัน <laughs> เออเอาแบบสะดวกอะช่วงนี้สะดวกตอนไหนก็มาเล่นตอนนั้นเลยแล้วกันเนาะก็มีเที่ยงคืนสี่ทุ่มห้าทุ่มตีสองบ้างเนาะแล้วแต่บางวันนะครับเพื่อนๆโอเคก็ช่วงนี้ก็ใช้เสียงไม่ค่อยได้นะคือข้างบ้านเขาเหมือน เป็นข้าราชการแล้วเขาปิดเทอมเนาะเพื่อนๆก็ เหมือนเขากลับมาอยู่ต่างจังหวัดอะเออก็ ยังไงก็ อาจจะเสียงแบบแผ่วๆแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ